คนละกล่องเลย เอ้า คนละกล่อง เออ นี่กล่องละยี่สิบบาท <laughs> อ้าว แบกไปใช่ไม่เท่า เอาไปเห็ดอีสัง
ร่างไพ่ผิง
เอาไปล้างไพ่พิง โอ้
เอาแล้วเสีย
เราหากับมันเสียจากไปเนาะ
เออ
สบายดีกับสบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวน้อยสิ เก็บเสื้อผ้าที่บ่าวน้อยบ่ได้นุ่งนี่สิเอาไปให้ ไอดินเนาะเพราะว่ามื้อนี้สิหาโอกาสไป บ้านไอดิน พ่อที่มีลูกหกคนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ามี เอฟ ซี ก็ อ่าให้ซื้อแนวไปให้เพิ่นอยู่ เดี๋ยวบ่าวน้อยสิ แต่ก่อนไปบ่าวน้อยก็มาเลือกเบิ่งเครื่องเก่าที่บ่าวน้อยบ่ได้ใช้เนาะ ที่บ่าวน้อยบ่ได้ใช้นั่นแหละพี่น้องแต่มันก็ยังดีแต่ก็เฮาก็ตบใบอืมตบใบอย่างดีแต่มีแต่เสื้อ จังซี้เนาะไปให้อ้ายเพิ่น เพราะว่าครอบครัวบ่าวน้อยมีแต่ผู้ชายเนาะมีข่อยมีไอ้ซุกไอ้รอนเสื้อเก่าๆจังซี้ เสื้อที่บ่ได้นุ่งมันคับหรือมันหยังหั้นนะ ก็สิลองเอาไปให้เพิ่น เพราะว่าก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่ว่าเออ ลองเก็บเสื้อเก่าเสื้อที่เราบ่ได้นุ่งไปให้อ้ายเพิ่น แหน่ บ่าวน้อยก็เลยสิเอาไปให้มื้อนี้เด้อพี่น้อง นี่เด้อ บ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นอยู่อยู่จักบ่ ตัวนี้ก็ส่ง ตัวนี้ส่งใหม่ๆบ่าวน้อยซื้อมามัน คับพี่น้อง น่าจะพอดี L อ้ายเพิ่น มีตัวหนึ่งสองตัว สาม สี่ สองสี่ตัวโอ้สามสินุ่ง <laughs> แต่ก็ มันบ่เป็นของใหม่ก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะก็พอได้ให้อ้ายเพิ่นนุ่ง
ไปไร่ไปนาเนาะ ไปสวนไปหยังจั่งซี้นะ
อืม เพราะว่าเห็นเพิ่นบ่ก็บ่ค่อยมีเครื่องนุ่งให้อ้ายเพิ่น ตัวนี้ก็เสื้อ กีฬาดีๆอีแม่ตบใบอย่างดีตัวนี้ตัวนี้เสื้อตัวอ้ายสุก อ่าให้นุ่งไปกรุงเทพนี่เด้เห็นบ่ตัวทำอิฐอีแม่เด้อ <laughs> บ่มีเสื้อนุ่งตอนนั้นแต่ว่าน้อยก็เริ่มมีเครื่องนุ่งได้ขึ้นกว่าเก่าแล้วพี่น้องก็เลยบ่ได้นุ่ง เอาไปให้อ้ายเพิ่น ตัวนี้ก็งามอยู่ โอ้มีแต่โตเออมีแต่โตพอดีเพราะว่าโตแล้วกันประมาณส่ำข่อยนี่แหละเนาะ
พอดีเราเบิดได้มีโตงาม น้อยกว่าหน่อยหนึ่ง
น้อยกว่าหน่อยหนึ่งนี่ ไปเฮาสิเอาใส่เนาะคันซั้นก็ไปพ้ออยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ได้สิดีใจอยู่บ่เพราะว่าบ่น้อยก็สิได้ซื้อ ไข่ซื้อหยังไปให้อ้ายเพิ่น เลยเนาะโอเคบาย
โอเค
นี่ก่อนสิไปกะ แม่ได้เอาน้ำมันหมูเนาะไว้ไปให้อ้ายเพิ่นเพราะทางนั้นอึดพี่น้องเอ้ยบ่มี น้ำมันสิทอดไข่หั้นนะ แต่บ่าวน้อยสิไปแวะซื้อไข่อยู่ข้างทางไข่เดียวนี่ก็แพงหั้นแหละ เดี๋ยวสิรอกันรอเบิ่งพี่น้องรอเบิ่งรอเบิ่งว่าสิมีไข่อยู่บ่
อืม
เอ้า
บ้านกันโคนจะโอ
พอได้ทอดไข่น้ำมันนี่สำคัญพี่น้องเอ้ยทางนั้นบ่ค่อยมีเนาะ กดได้บ่ ตอนนี้บ่าวน้อยก็สิได้เอารถคันนี้แหละพี่น้องขี่ไป เครื่องเราเตรียมไว้แล้ว กับน้ำมันหมูแต่กับบ่าวน้อย ถือต้องเดินไปนำเพื่ออ้ายเพิ่นอยากตัดตัดผมเนาะ แต่ก็หวังว่าบ่าวน้อยสิไปซื้อไข่ถ้ามีอยู่ข้างหน้าเนาะระยะทาง จากบ้านบ่าวน้อยไป หาบ้านคำบอน ก็ประมาณ อ่าห้าหลักนี่แหละแต่ ระยะทางมัน อ่าค่อนข้างยากซื่อๆพี่น้องประมาณห้ากิโล แล้วก็อ้อมไป โอเคครับครับไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะ ไป นี่ก็มาแวะซื้อไข่เนาะ สองแต่พี่น้องสองแต่เจ็ดสิบพัน แต่ละสามสิบห้าพัน ตอนนี้ก็มาฮอดเพื่อนไอ้ดินเนี่ยเนาะ ครอบครัวทุกคนเนี่ยแหละแต่ว่าบ่าวน้อยขี่รถมาทางสิฮอดพี่น้องเอ้ยเส้นทางมันครุกคุกคิกจะว่าไข่แตกเบิดแต่ว่าจัก
บ่แตกดอก
ตอนนี้ เราสิขึ้นไปเบิ่งเนาะว่าพวกน้องๆเพิ่นอยู่จั่งใดกับอยู่เรือนเพิ่นนี่แหละเรือน ไอ้ดินเนาะ เครื่องที่เอามา น้ำมันหมูแล้วก็ ไข่ ก็เสียบผ้าหน่อยหนึ่งเนาะ ไปย่างเข้ามามาพี่ มากับน้องหมอเนาะเป็นตากล้องให้ น้ำมันหมูตัวนี้ก็ซื้อมาอีก ไปเบิ่งเพิ่นอยู่เรือนอยู่บ่น้อ <laughs> ขอย่างมาเด้อ โย่ นี่ขึ้นมาเรือนเพิ่นนี่แหละ โอ้นี่ขึ้นมาขึ้นมา
สบายดีสบายดีอ่ะ
สบายดีเอื้อยโอ้สบายดีสบายดี
อืม
เป็นจั่งใด
ไอ้ บ่ได้ไป
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแกงหน่อไม้เศร้าอย่าง
อืมได้กินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เอากลับมาฮอดเพื่อนเอื้อยเพิ่นนั่นแหละแต่ว่า
มาไว้เด้อน้อยน้อยเอาไว้เด้อ
ไอ้ดินบ่อยู่บ่ไอ้ดินไปไส
บ่เขาหาไปเรื่อยใหม่ให้
อ๋อ ไอ้ดินบ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยเอาเครื่องมาให้เพิ่น
เออ
มีแต่เครื่องเครื่องเก่านี่แหละที่บ่ได้นุ่งแต่ว่าก็เอามาให้
บ่เป็นหยัง
โดย ไอ้ดินไปเรื่อยใหม่ซ้ำแล้วก็มี น้ำมันหมู <laughs> มีมีอยู่บ่ท่านนี่
นี่ บ่บ่ได้พอจะขายแค่นี้มันก็ไม่แพง
โอ
ขายกั้บขวดน้อยๆห้าพันได้ทอดสองเทื่อ
มันแพงเนาะ
แค่
แถวนี้บ่ค่อยมีน้ำมันหมูไว้ทอดไว้หยังดอกพี่น้อง แต่เขาเจ้าก็ขายแพง นี่ก็เป็น เงินจากเอื้อยพังไทยเนาะเพิ่น สนับสนุนมาเป็นเงินจำนวนหกร้อยบาทเนาะเพิ่นฝากมาแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ยบ่น้อยก็ติดหนี้บ่ได้มาบ่ค่อยได้มานะบ่ค่อยได้มาบ้าน
ทางมันก็ลำบากทางแดดย่างอยู่
เออเส้นทางมันลำบากหั่นแหละกว่าสิมาฮอดเนาะ
ไปดู
เพิ่นว่าให้ซื้อขนม ซื้อขนมมาให้เด็กๆบางคนใช้เด็กๆคนไปใส่เบิด
ไปจะไปทางไหนไป
นี่แม่นหมดตัวนี้
แม่นเวิดตัวนี้บ่แม่น
นี่ตัวนี้ว่าแม่น
บ่แม่น
ใช้ใส่หม้อทาบอดด้วยใช่ไหม
ตาบอดไปนำน้องน้องสาว
โอ้ บ่น้อยก็ซื้อไข่
ไป จะเอาไป
สองแต่พี่น้องซื้อไข่สองแต่
ขึ้นมาดู
ขึ้นมาละ เพิ่นว่าให้ซื้อขนมบ่น้อยว่ามันบ่บ่บ่เป็นประโยชน์ปานใดเนาะบ่น้อยก็เลยว่าซื้อไข่นี่แหละเพราะอะไร
แม่นแหละกินได้
ให้ เพิ่นได้กินเพราะว่าบ่ค่อยมีแนวกินเนาะไข่แถวนี้ก็บ่ค่อยหลายเนาะ
ขายกับอืมแพง
มันแพง
หน่วยพันหาโอ้
นี่ก็คือกันนั่นแหละแพงคือกัน แต่ว่าก็เป็นเงินเอื้อยเพิ่นก็เลยซื้อมาให้น้องๆได้กินมันเฮ็ดกินง่ายแน่ไข่
อืม
แล้วก็น้ำมันหมูไว้ทอด อืม เดี๋ยวเด้อ ซื้อไข่มาสองแต่พี่น้องนี่ เอาให้เอื้อยเพิ่นซะ ก็มีเสื้อผ้า
อืม
เสื้อเสื้อข่อยนี่แหละที่บ่ได้นุ่งแล้วก็เสื้ออ้ายสิเอามาให้ไอ้ดิน แล้วสินุ่งอยู่บ่
ลุงได้เบิดบ่ตี
<laughs> นุ่งได้เบิดโอ้บ่ตี
ขอแต่ว่าเออให้น้องคิดเห็นก็ดีคือกัน
นี่แหละ เอาออกมาอยู่บ่ป้าไปนี่แหละพี่น้องเพราะว่ากระเดือกมาแต่บ้านเพิ่นน่ะ ก็น่าจะพอดีอ้ายเพิ่นนั่นแหละนี่เสื้อ เสื้อส่งเนาะ ป้าไว้เนาะ
นี่ก็ขอบมุกขอบใจน้ำหนองนุ่งหลายๆสบายสบายดี
<laughs> เอาสบายดีน้องถามว่าสบายดีหวัดดีกล้องหวัดดีกล้อง
สบายดีนะจ๊ะทุกคน
<laughs> เออ
ขึ้นมาสนั่นเลย
บ่ได้เบิ่งสิลองไปเบิ่งขนมอยู่ห้างเขาเจ้าว่ามีหยังมีหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวสิซื้อ
โอ้ยกะยาเดี๋ยวท่านนี้ก็
เพราะว่า ก็บ่น้อย อ่าซื้อแต่ไข่นี่แหละมันก็ รถจักรเนาะมันใช้บ่หลายๆนะรถมอไซค์เราขี่มามันก็ใส่ของบ่หลายๆก็มีเครื่องนี่แหละ มีแต่เบิดเท่านี้แหละพี่น้อง เพราะว่าซื้อไข่มาพอให้น้องๆเพิ่นได้กินเนาะกินไข่มันก็มีประโยชน์พี่น้อง นี่เนาะว่าน้อยก็มา ซื้อของก่อน อยู่ร้านค้า ร้านค้าในบ้านคำบอนนี่แหละ ซึ่งของขายนี่ก็ บ่ค่อยหลายเนาะ เนาะ เดี๋ยวเราสิซื้อนมให้น้องเพิ่นแพ็คหนึ่งซะ ซื้อนมแลคตาซอย กับซื้อไข่นำ ไข่อยู่นี่แต่ละ สามสิบแปดพันพี่น้องเอ้ยมัน แพงเพราะว่ามันอยู่ไกลตัวเมืองเนาะ
แม่นอยู่ไกล
อืมอยู่ไกลก็
เพื่อเฮาเสียค่ารถเพื่อสิมาฮอดบ้านนอกเฮา
แม่น <laughs> ทางก็ลำบากเพื่อสิมาฮอดแม่นมันก็
แม่นทางก็ลำบากเออ เพื่อสิมาฮอด
ขายแพง แล้วก็เขาเจ้าก็
ก็เลย คิดเป็นจั่งซั้น
อืม ตอนนี้ซื้ออีกแต่หนึ่งเพื่อสิไปให้ แม่เฒ่าที่เลาอยู่คนหนึ่งเนาะอยู่คนเดียวหั้นน่ะอยู่กับหลาน
โอ้ แม่เฒ่า
แม่เฒ่าเลาอยู่อยู่บ่
อ๋อได้อยู่อยู่แม่เฒ่าอ้วนเหรอ
เออ เออน่าจะแม่นนั่นแหละ
แล้วตาบอดข้างหนึ่งหั่นเหรอวะ
เออ
เออ
ว่าสิซื้อไปให้เลาหั้นแหละ <laughs> ลอง
ก็แม่นด้วยน้ำใจแหละ
เฮิงๆเฮิงๆมาเทื่อหนึ่ง
เออ
เออ
ช่วยเหลือกันไปเนาะ
แม่น <laughs> ของขายก็บ่ค่อยมีหยังหลายดอกมัน
บ่ค่อยมีดอกบ้านนอกเฮา
บ้านนอกหั้นแหละแบบมันไกลตัวเมืองแล้วก็ทาง
ไกล หากินยาก
ทางมายากพี่น้องเอ้ยบ่าวน้อยขี่รถจักรมายังเกือบบ่รอด
นั่นแหละ
ซามสิฮอด นี่ล่ะหมู่บ้าน ก็ซื้อนมให้น้อง น้องๆเพิ่นคนละแพ็กเออนมแพ็กหนึ่งเท่าไหร่ตอนนั้น
ตัวนี้บ่เฮาได้เป็นเป็นกล่องละห้าพันเนาะ
กล่องหนึ่งห้าพัน
แม่นเพราะว่ามัน
ประมาณสามสิบพอดีสามสิบพัน
สามสิบพัน เอาจักแพ็คเนาะ
เอาแพ็กเดียวนี่แหละ พอดีหกหกคน <laughs> ตอนนี้เรา
เออ
ซื้อของมาให้แม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าเลาซื้อจั่งใด
อ้วนนี่บ่
ฮะ โดย
อ้วน
อ๋อ แม่เฒ่าอ้วน <laughs> ชื่อเนาะ นี่เราซื้อแนวมาให้เพิ่น คือไข่แต่หนึ่งแต่หนึ่งสามสิบแปดพันพี่น้องทางนี้ แพงอยู่ แต่ก็กับน้ำมันหมูพอได้ทอด
อืมไปบ้านแน่นอน
อยู่อยู่กับเจ้านำบ่จะเป็นลูกเลา
บ่
บา
เพื่อนค่ะ
โอ้เพื่อนข้างๆซื่อๆปกติเราอยู่คนเดียวกับหลาน
อืม
อ๋อแม่นเลย เราแนมเห็นข้อยอยู่บ่บ่บ่เห็นแน่เนาะ แนมเห็นบ่
เดิน
เห็นอยู่
เห็นอยู่
ว่ามันไผ
<laughs> มาเข้ามาใกล้ๆ
มาตามอีรอดมันไผ
เออเห็นเห็น นี่ร้านซื้ออันนี้มาฝากเนาะมาให้พอได้ เป็นอาหาร
อืม
กินซุมื้อนี่แหละ <laughs> ก็ หลังจากให้ไอ้วินมาเลยเนาะตัวนั้นก็เป็นเงินของ เอื้อย เอฟ ซี เนี่ยตัวนี้เงินของบ่าวน้อยเองเนาะซื้อมาให้เพิ่นพอได้ ให้เพิ่น กินไข่นี่แหละ เพราะทางนี้ไข่มันก็แพงเนาะพี่น้อง ไข่แต่หนึ่งก็แพงเลยนะเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้ซื้อกินแล้วนะ
ไปนุ่งกองไปฝากลิ้นทองวัน
มีแต่เบิดเท่านี้แหละพี่น้อง
ของลิ้นทองนี่นี่ของลิ้นทองวันนี่
<laughs> เออของไอ้ดินเนาะ แต่ว่าแม่เฒ่าอยู่กับอยู่กับผู้ใดคุมื้อ
อีน้อยๆค่ะ
อยู่กับหลาน
จำอืมจำ
อาดี
บัด
ได้
โอ้เท่านั้นบัดยามนึ่งข้าวนึ่งน้ำเด้ผู้ใด
นึ่งเอง
ป้านึ่งเองพี่น้องนึ่งเองบ่นี่แม่น่ะ
อืมนึ่งเองแล้วลูกเอ้ย
โอ้กินแล้วบ่ซะข้าวเพล
กินแล้วดิ
ได้หยังกิน
โอ้ยหลานสาวไปสอนหัว
อ๋อไหลสอนหัวหลานน้อยๆหั้นบ่ไปสอนหัว
เออ
อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ยคนแถวนี้เพิ่นก็ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะอยู่กับหลานสองคนก็อยู่พี่อยู่ไปกินไปหั้นแหละเอ้านี่แหละ
หลานน้อยๆถึง อืม
หลานก็ซื้อไข่มาให้พอได้กิน
มกขอบใจลูกเอ้ย
โดย ได้ไข่แต่หนึ่งพอได้เฮ็ดกินมันจั่งเฮ็ดง่าย
มขอบใจให้มันให้ยืน
อืม
โดย
หอยเอ็ดพันภาษาคนแหละ
ดีดีไม่แห้ง
ถ้ามีโอกาสมื้อหน้าสิมาใหม่เด้อ
เออ
อยู่ดีมีแรงเด้อ
เออ
ไปก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเฮ็ดกินเองบ่นึ่งข้าวเองบ่
เออเฮ็ดกินเอง
อืม พี่น้องเอ้ยนั่นแหละบ่าวน้อยเคยได้ยินตอนนั้นบ่าวน้อยก็ได้ลองมาเบิ่งพี่น้องลองมาถามข่าวแม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งก็เอาอันนี้มาให้ไปเดี๋ยวบ่าวน้อยสิไปเบิ่งเรือน
เอาเบิ่งแม่เฮือนแม่ก็
เรือนแม่เฒ่าเพิ่น
มีหยัง
นี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยอยู่คนเดียวกับหลานมื้อเช้าเบิ่งเพลหรือว่ามื้อเช้านี่หลานไปสอนฮวกมาเออหลานน้อยหั้นอยู่ไสน้อ
พอนี้นะครับ
นี่เด้ซื้อน้ำมันหมูมาสองอัน
ว่าพอนี้ก็บ่อยู่หันบ่มี
โอ้ พอนี้น่ะบ่
นี่แหละนี่
เพราะว่าปกติก็อยู่กันสองเฒ่าแม่นแต่ว่าแล้วก็
ตะกี้เห็นอยู่ท้องเขาแล้วเชีย
เลาหาก็มาเสียจากไปเนาะ
เออ
เออนี่แหละพี่น้อง
เบิ่งหน้าเบิ่งเฮือน
นี่เรือนเพิ่นอยู่ไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
หยังก็บ่มี
นี่แหละบ้านก็บ่แม่นสิว่ามีแต่อ้ายดินเนาะก็หลายคนเพิ่นก็อยู่ไปกินไปมีกินส่ำใดก็กินไปนี่แหละพี่น้องบ้านแถวนี้เพราะว่ามันไกลในเมืองเส้นทางไปมาก็ยากโอ้ยังยังแข็งแรงอยู่เนาะย่างก็ไหลอยู่
อืม
เออแม่เฒ่าจะอายุเท่าใดเกาะ
อืม
อายุ
แปดสิบ
แปดสิบ
เออ
แปดสิบปี
เออ
อ๋อโดยโดยไปเดี๋ยวร้านเมื่อก่อน <laughs> โดยโดยนี่พี่น้องตอนนี้ก็มาแต่เรือนแม่เฒ่าเพิ่นน่ะเนาะแต่ก็บ่าวน้อยก็นี่แหละซื้อของอยู่ร้านค้าในบ้านนี่แหละนุ่ม
เออตอนเมื่อนี้
กล่องละหะ กล่องละยี่สิบบาทนี่กล่องหนึ่งนี่เนาะ รวมทั้งหมดนี่ก็ร้อยบาทร้อยบาทเนาะพี่น้อง ซึ่งมันก็แพง แพงแล้วก็กับขนมหน่อยหนึ่ง ไปแล้วเอาเอาไปให้น้องๆกันเลยเนาะ ขึ้นมาขึ้นมาก่อนสิเมื่อ โอ้ เรียนสลายกันเลย ท้องสี่หา
สองสี่หก
เปิด นี่ ได้แก้ให้เด้อ เพราะว่าเงินที่เอื้อย ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นเอาให้แต่หึงเลยพี่น้องบ่าวน้อยก็บ่มีเวลามา บ่าวน้อยซื้อเครื่องน่ะน่าจะเบิด เบิดเท่าไรเดี๋ยวบ่ฮู้นะน่าจะประมาณนี้แหละพี่น้อง เหลือหรือเกินกับคอยว่ากัน มันบ่ บ่ฮู้ว่าเงินลาวเงินไทยมันแตกได้เท่าไหร่เห็นนะ
แม่นเลย
อืม
ก็บอกว่า
ซื้อเครื่องซื้อของกับฉัน คนละกล่องเลยเอ้า
สวัสดีอายดิ
คนละกล่องเออ
อืม
นี่กล่องละยี่สิบบาท <laughs> อ้าว กล่องละหาพันกีบโอ้ เอ้า มึงได้กินเป็นอยู่วะกินหลายคือกันแล้วเนาะ
แม่
นี่แล้วก็ขนมพี่น้องเลย เพราะว่าเอื้อยเพิ่นตั้งใจว่าให้ซื้อขนม หกร้อยบาทนั่นแหละแต่ว่าน้อยกับโอ้ซื้อไข่มาดีกว่าเลย อ่ะ คนละอันเลย นี่ อ้าว นี่แหละเดือประมาณนี้แหละพี่น้องเงินหกร้อยเพราะว่ามันก็มีเดือนะ บ่น้อยก็สิให้แม่เพิ่นเนาะ เพราะว่าไอ้ดินบ่อยู่มื้อนี้พี่น้อง
มาอยู่กันอยู่
เอ้า
สมมติขอบใจ
เทื่อนั่นก็ล่องเบิ่งนั่นแหละ
อืม
น่าจะพอดีอ้ายเพิ่นเบิดสุดโตประมาณเท่าไหร่จักสุดนะพี่น้อง สามสี่สุดนี่แหละ เทื่อ ที่บ่น้อยใส่แล้วแล้วก็ เอามาให้เพิ่นเนาะเพราะว่าบ่น้อยบ่ได้ใส่ ก็ สิได้เมื่อแล้วบัดนี้
เออ
<laughs> เอาเอามาให้ซ้ำนี้แหละ
ยังตอนก็ได้บ่ได้
โดย ยังไรแนวตอนอีก อีช่างนะ
ไว้จีดอกมือเขาไปพูดเขาก็ได้มามือบ่ได้
บ่ ผู้ไล่ไปขุดเด้อเถื่อ
ป้าอะไรป้าเป็นอาหาร
อ๋อนึกว่าเด็ก
ได้อยู่ประมาณสามสิบปลายก็มือได้เป็นข้องแหละ
โอ โอ้ขอบใจเด้อ <laughs> เดี๋ยวได้จิรอเมื่อพี่น้องของฝาก
เดี๋ยวคิดว่าสิ
เอื้อยเพิ่น
จะหาพูดไปขายอยู่ห่างบ่มีเวลาไปคือว่า
เออบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังทางนั้น พอมีกินอยู่พอได้กินอยู่ นี่ก็ป้าไปกินนั่นแหละ
ว่า
โอ้ย
ใช้น้องๆพวกนี้ก็พาเขาโรงเรียนก็เลยบ่มีเวลาไป
ดีจัง ว่านึกว่าจะออกนะว่าไปหาเกี่ยวเขาแค่นั้นนะ
เขาบ่ทันสู้
บ่ทันซุกน้องทางนี่ บ่าวน้อยก็
ดำล่ะ
พ่นแต่ทางนั้น
ให้แล้วนี่ท่านท่านได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยว
<laughs> เพราะว่า แดดเตเว่นเนาะ แต่ว่าน้อยสิได้เมื่อแล้วพี่น้องก็เอาของมาให้ก็ขอบคุณอ่า พี เอฟ ซี เนาะจะว่าเพิ่นลืมหรือบ่จักเพราะว่าบ่าวน้อยก็แชทกันทางเฟซเนาะแต่บ่ได้มาจักเทื่อก็มามื้อนี้แหละพี่น้องก็ซั่นก็ติดหนี้เอื้อยเพิ่นไว้แต่พุ่นแต่พี่น้องว่าสิมาก็บ่ได้ทันได้มามีโอกาสมามื้อนี้ก็ได้มาเลยเนาะไปเดี๋ยวเราเมื่อก่อนพี่น้องเนาะ
ไปขอบใจอายหวัดดีอายนะลูกหวัดดีอายแน่
โอ้ยไป เมื่อก่อนเด้อบ๊ายบาย
อ่าไปหวัดดีหวัดดีโชคดีโชคดี
บ๊ายบายโอ้ยโดย
อะไรวะ
ไปเมื่อกันเดินทางเมื่อพี่น้องแบกไปใช่ไม่เท่าเอาไปเฮ็ดอีสัง
ร่างไพ่ผิง
เอาไปล้างไผ่พิงโอ้ยคือบ่ให้ลูกหลานมาแบกซอยอะไรฟ้าเส้นทางเมื่อพี่น้องเอ้ยนี่แหละมันเป็นคุ้มเป็นบ่อเนาะเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นแบกไม้ <laughs> ไปดังไผ่พิงสงสัยยามหนาวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาฮอดเรือนของฝากที่เอื้อยเพิ่นเอาให้จิหล่อเนาะขุดจิหล่อมาไว้ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็แม่นแหละเงินที่บ่าวน้อยเอาไปซื้อไข่ก็เป็นเงินเอื้อยเพิ่นจากฝั่งไทยเพิ่นฝากมาแต่โดนเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่าวน้อยก็บ่ทันได้มีโอกาสไปบ้านเอื้อยบ้านอ้ายเพิ่นเนาะบ้านคำบอนมื้อนี้หาก็สิมีโอกาสไปก็เลยเอาไปเฮ็ดให้มันแล้วซื้อไข่ซื้อหยังก็ให้แม่เฒ่าผู้หนึ่งที่เพิ่นอยู่กับหลานน้อยคนเดียวเนาะแต่แถวนั้นบ่ค่อยมีร้านขายเครื่องขายของดอกพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ไกลหั้นนะอยู่อยู่ไกลตัวเมืองก็ของทุกอย่างในหั้นมันก็แพงเนาะพี่น้องคนในแถวบ้านนั้นเขาก็เจ้าก็บ่ได้ค่อยซื้อกินมีแต่หาอยู่หากินตามธรรมชาติมีอยู่กินบ่มีก็บ่กินจั่งซั้นโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเนาะสิมีคลิปดีๆให้เบิ่งตลอดอยู่เด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายสวัสดี